วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับพวกกลยุทธ์ธุรกิจ กฎหมายการเงิน ที่แบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ที่กำลังดังเลยตอนนี้ สงครามส่งด่วนนะคะ เราจะคุยกันในมุมที่พยายามให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวงการธุรกิจโดยตรงก็ตาม เอาละค่ะ มาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่า เรื่องแรกเลยที่เด่นมากๆในซีรีส์ก็คือเรื่องสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยค่ะ มันส่งผลต่ออำนาจควบคุมยังไงบ้างคะ
ครับผม อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยครับ คือถ้าว่ากันตามหลักการทั่วไปนะครับ สัดส่วนหุ้นแต่ละขั้นเนี่ยอำนาจมันไม่เท่ากัน อย่างแรกเลย ถ้าถือเกิน 25%ขึ้นไปนะครับ อันนี้จะมีสิทธิ์คัดค้านมติพิเศษได้
มติพิเศษอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
สิทธิ์นี้แหละ เพื่อจะบล็อกการเพิ่มทุน แต่พอดีมีแค่ 19%ไงครับ เลยทำไม่ได้ จุดนี้สำคัญนะครับ เพราะบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะกำหนดให้มติพิเศษต้องผ่านด้วยเสียง3ใน 4 การถือเกิน 25%ก็เลยเหมือนมีอำนาจวีโต้ไกลๆครับผม
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ